งูเขียวกินตุ๊กแกในร้าน เดี๋ยวมันกินแล้วมันก็ออกไป ปล่อยมันก่อน ธรรมชาติของมันนะ เวลามันตอนนี้เดี๋ยวมันก็มาอีกอะ งูเขียวมากินตุ๊กแกในร้านกาแฟ โอ้ ตัวใหญ่เลยเนี่ย กำลังกินอยู่ เดี๋ยวให้มันกินเสร็จก็ผมก็เลยดึง คู่ปรับไล่กันมานาน กำลังงับ กำลังงับ
อันนั้นมันน่าจะหางหรือเปล่า
ฮะ
ที่มันกำลังกินอยู่
มันธรรมชาติของมันน่ะ ถ้าให้มันกินนะ ไล่มันไป เดี๋ยวมันก็มาอีกไง ก็ต้องปล่อยให้มันกินน่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ไป กำลังกินกันไปครึ่งตัวแล้ว โอ้ เนี่ย มันเขียว โอ้ย ตุ๊กแกตัวเล็ก ลูกมันน่ะเนาะ งูเขียวมากินลูกตุ๊กแกในร้านกาแฟ คู่ปรับเก่า เดี๋ยวมันก็ไป กินเสร็จเดี๋ยวมันก็ไป ไปเลย ไปเลย ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเลย